ทำ
สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปี6/5วันนี้นะคะจะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์สเปรย์สมุนไพรดับกลิ่นค่ะ วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ มะกรูด ขมิ้น ใบเตย ตะไคร้ ใบมะกรูด มีด เขียง ทัพพี หม้อ แอลกอฮอล์ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำสมุนไพรนะคะมาล้างน้ำค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราล้างสมุนไพรเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือนำสมุนไพรที่เราเตรียมไว้มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราหั่นสมุนไพรเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำสมุนไพรมาต้มค่ะ แล้วก็ใส่แอลกอฮอล์ลงไปในหม้อนะคะ ให้ท่วมพอประมาณค่ะ เปิดเลยค่ะ แล้วเวลาต้มนะคะ เราก็คนไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าน้ำกลายเป็นสีเขียวแล้วนะคะ เราก็สามารถนำออกได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้น้ำสมุนไพรของเราก็เป็นสีเขียวได้ที่แล้วนะคะ เราก็ยกขึ้นมาพักไว้เลยค่ะ หลังจากที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมากรองค่ะ ก็เทที่เราได้นะคะ ลงไปในผ้าเลยค่ะ
แล้วเราก็บีบน้ำให้มันออกให้หมดเลยนะคะ พอมันหมดแล้วเราก็เอาอันนี้ออก เอาอันตัวนี้ไปเทใส่ขวดนะคะ
ค่ะนี่ก็คือผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เราได้จากการทดลองค่ะนั่นก็คือสเปรย์สมุนไพรดับกลิ่นค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอจบการทดลองไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ